เอาสวัสดีครับอีสานลั่นทุ่งนะครับเนาะมื้อนี้ พอๆกันครับเนาะครับเนาะครับเนาะพอกันมื้อนี้เนาะครับไอ้ลาบปลาดุกนะครับเนาะมื้อนี้ออกเสียงสั่นๆนิดหน่อยนะครับเด้อฝนตกครับเพิ่งเฮ็ดป้าแล้วเนาะครับเนาะนี่เนาะครับเนาะนี่บ้านอีสานลั่นทุ่งนะครับเนาะเฮ็ดป้าแล้วได้เข้าห่มก่อนครับเข้าห่มก่อน นี่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่ง ไอ้แบบสำคัญสำคัญของการลาบปลาดุกนะครับเนาะลาบปลาดุก แต่ว่าอีสานลั่นทุ่งบอกไว้ก่อนว่าอีสานลั่นทุ่งลาบปลาดุกนี่ครับ <laughs> ลาบปลาดุกนี่ใส่ปลาดุกสดนะครับเด้อใส่ปลาดุกสดบ่ได้ใส่แบบว่าย่างนะครับเนาะเป็นสูตรลับของอีสานลั่นทุ่งนะครับเนาะว่าใส่ปลาดุกสดเลยครับเอามาสับเนาะครับเนาะเอามาสับแล้วก็ เอามาลวกนะครับเนาะเอามาลวกให้มันสุกนะครับเนาะจังสิได้ลาบนะครับเนาะนี่คือตัวปลาดุกนะครับเนาะ นี่ครับ นี่เป็นปลาดุกอุ้ยครับ อีสานลั่นทุ่งเก็บไว้ตัวหนึงนะครับเนาะนี่มันไข่ครับก็เลยเก็บไว้ว่าสิย่าง นะครับเนาะย่างกินกับข้าวครับนี่ นี่นะครับเนาะนี่ครับนี่คือปลาดุกอุ้ยนะครับเนาะตัวปลาดุกอุ้ยครับนี่ครับ ให้เบิ่งนะครับเนาะนี่ไข่ครับไข่นี่ตัวปลาดุกอุ้ยนะครับเนาะนี่ครับ ฝนยังตกอยู่ครับนี่ครับอีสานลั่นทุ่งก็ได้อยู่หน้าบ้านนะครับเนาะนี่ปลาดุกอุ้ยนะครับเนาะ อันนี้อีสานลั่นทุ่งเนี่ยเอามาฟักนะครับเนาะหรือสับนะครับสับให้ละเอียดนะครับเนาะสับให้ละเอียดแล้วก็ สิเอามาลวกนะครับเนาะลวกแต่ว่าเครื่องปรุงนี่สำคัญของอีสานลั่นทุ่งมื้อนี้สิมาบอกพี่ๆน้องๆนะครับเนาะเพื่อบ่ให้ปลาคาวนะครับเนาะนี่ครับ เครื่องปรุงนี่ก็มีนี่ครับข่านะครับเนาะข่านี่ต้องเผาก่อนนะครับเด้อ เผาหรือจีนะครับเผาแล้วก็ทุบนะครับเนาะทุบแล้วก็ มาหั่นนะครับเนาะมาหั่นให้ละเอียดนะครับเนาะจังค่อยใส่ปลานะครับเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำปลาร้านี่สำคัญนะครับน้ำปลาร้านะครับเนาะน้ำปลาร้าเอาแต่น้ำเพิ่นนะครับเด้อน้ำเพิ่นนะครับเนาะ น้ำปลาร้านี่เอาไปเหยาะใส่นะครับเนาะป้องกันการคาวได้นะครับเนาะ กันคาวได้ครับอันนี้ผงปรุงรสนะครับเนาะและผงนัวนะครับเนาะน้ำปลานะครับเนาะแล้วก็ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว แล้วก็นี่ครับเอามาให้เบิ่งหน่อยๆนะครับเนาะอันนี้เป็นพริกป่นนะครับเนาะพริกป่นเอาถุงหน่อยๆมาให้เบิ่งครับเพราะสถานที่บ่เอื้ออำนวยนะครับเนาะ พริกป่นน่ะ พี่ๆน้องๆสามารถเลือกได้ด้วยครับการทำปลา ลาบปลาดุกนี่ครับ ไปคันซื้อพริกป่นหรือว่าไปซื้อพริกนี่ให้เบิ่งด้วยครับด้วยว่ามันมีอยู่3เกรดนะครับเนาะ เกรดแรกเนี่ยจะเป็นเผ็ดมากนะครับเนาะ เกรด2เนี่ยจะเป็นเผ็ดกลางครับ เกรด3เนี่ยจะเป็นเผ็ดหน่อยนะครับเนาะแล้วแต่มักเลยครับเด้อให้เลือกเบิ่งพริกป่นนะครับเนาะนี่พริกป่นนะครับเนาะ ว่าสิใส่แบบใดนะครับเนาะ อันนี้เป็นข่านะครับเนาะ ข่านี่สารสูงเผาแล้วครับกับมาหั่นเป็นจังซี่นะครับเนาะหั่นนะครับเนาะ หั่นนะครับเนาะหั่นแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องมันนะครับเนาะนี่ครับอันนี้เป็นหอมเป้นะครับเนาะ อันนี้เป็นผักบัวนะครับเนาะต้นหอมอันนี้เครื่องเคียงเพิ่นนะครับเนาะมื้อนี้สิใส่ผักกาดฮีนนะครับเนาะวาซาบิเมืองไทยนะครับเนาะนี่ให้เบิ่งต้นครับ นี่คือวาซาบิเมืองไทยครับผมนี่ครับ วาซาบิเมืองไทยนะครับเนาะ เพิ่นสิออกหินๆขึ้นจมูกนะครับเนาะนี่เหมาะกินกับลาบครับแล้วก็ผักกาดขาวนะครับเนาะแล้วก็บักถั่วนะครับเนาะ อันนี้เอาไว้สำหรับไอ้เป็นเครื่องเคียงเพิ่นนะครับเนาะอันนี้ก็ต้นหอมนะครับเนาะต้นหอมแล้วก็ อันนี้หอมเป้นะครับเนาะนี่หอมเป้ครับผมนี่หอมเป้นะครับเนาะ นี่แหละครับใส่ผักนี่แหละครับ3อย่าง4อย่างนี่ครับ นี่แหละครับขั้นตอนนะครับเนาะอีสานลั่นทุ่งก็บอกให้ละเอียดแล้วนะครับเนาะเครื่องปรุงก็มีแบบนี้นะครับเนาะ มีแบบนี้ นะครับเนาะ แล้วก็จักหน่อยนะครับเนาะอีสานลั่นทุ่งก็ได้ตั้งหม้อไว้เรียบร้อยนะครับเนาะตั้งหม้อไว้เรียบร้อยแล้ว เอาข่าลงนะครับเนาะนี่ครับ มาเบิ่งวิธีขั้นตอนที่สำคัญนะครับเนาะขั้นตอนที่สำคัญนะครับเนาะนี่ครับเดี๋ยวก็จับกล่องให้ดีกันครับมันสีอันนี้นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อปลาดุกนะครับเนาะที่สับละเอียดนะครับเนาะสับละเอียดแล้วเด้อครับเด้อ สับละเอียดแล้วเพราะว่านี่เป็นเนื้อปลาสดนะครับเนาะบ่ทันได้ย่างเลยครับบ่ทันได้ย่างนะครับเนาะนี่ครับ เอาลงมาแล้วก็เอาน้ำใส่หน่อยนึงนะครับเนาะแล้วก็ เฮ็ดแบบนี้แล้วก็เอาน้ำปลาร้าใส่นะครับเนาะเอาน้ำปลาร้าใส่น้ำปลาแดกนะครับน้ำปลาแดกใส่แล้วก็ เอาไอ้ผงปรุงรสนะครับเด้อลงก่อนครับน้ำปลาร้ากับผงปรุงรสแล้วก็ข่าครับ ข่าครับนี่นะครับเนาะแต่ว่าการทำลาบปลาดุกนี่แบบเนื้อสดๆนี่ครับ ต้องเฮ็ดให้สุกเด้อครับเด้อต้องเฮ็ดให้สุกเลยเด้อครับเด้อ นี่อีสานลั่นทุ่งสิคั่วให้มันแห้งเลยเด้อครับนี่คั่วให้แห้งเลยครับข้างในนี่สิมีข่านะครับกับน้ำปลาร้าเท่านั้นเด้อครับกับผงปรุงรสนะครับเด้อผงปรุงรสนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับเนื้อปลาคล้ายๆกับว่าเป็นเนื้อปลาสดนะครับเนาะ อันนี้สิป้องกันการคาวได้นะครับเนาะ ที่ป้องกันการคาวได้ก็มีข่านะครับเนาะข่ากับน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้าอย่าใส่หลายนะครับใส่แค่กันคาวนะครับเนาะ แล้วก็ ผงปรุงรสนี่สิให้เพิ่มความนัวขึ้นนะครับเนาะเพิ่มความนัวขึ้นนะครับเนาะนี่ครับ อีสานลั่นทุ่งก็สิคนไปเรื่อยๆนะครับเนาะคนไปเรื่อยๆครับ ต้องเอาให้สุกนะครับเราบอกก่อนอย่าไปลวกนะครับนะอย่าไปลวก ผู้ลางคนไปไอ้เวลาลาบปลานี่ไปลวกนะครับนะไปลวกว่าไอ้คล้ายๆกับว่าสิให้ เอาความเร็วนะครับเนาะเอาความเร็วจริงๆแล้วลาบปลาหยังกระซ่างนี่ครับ ทำให้สุกนะครับเด้อ ทำให้สุกเลยครับเพราะว่าคันทำบ่สุกแล้วสิคาวครับเพราะรักษายากแฮงครับไอ้ประเภทเฮ็ดปลานี่อันนี้เป็นเนื้อปลาดุกนะครับเนาะ เนื้อปลาหยังกะลาบได้นะครับเด้อเนื้อปลานิ่นนะครับเนาะ จะลาบแต่เนื้อปลาทูครับเนื้อปลาทูเพิ่นให้ไปย่ำเอานะครับเนาะกับป่น นะครับเนาะนี่ครับ นี่โพดบัวๆแล้วครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ขั้นตอนสำคัญเลยครับ กลิ่นมันสิออกมาเด้อครับนี่ นี่นะครับเนาะ นี่ครับกลิ่นนะครับเนาะ หอมข่าครับ หอมข่าหอมปลาดุกนะครับเนาะ พอน้ำปลาร้านี่สิตัดกลิ่นคาวได้แล้วก็มีกลิ่นหอมข่านะครับเนาะข่าออกมา หอมครับหอมนะครับเนาะ แต่สิบ่มีกลิ่นคาวเลยครับนี่ครับ นี่ครับผม อีสานลั่นทุ่งนี่สิคั่วให้สุกเลยครับนี่น้ำเริ่มแห้งแล้วครับผม นะครับเนาะ มันก็สิพดบัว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 แล้วครับเนาะนี่ เพราะว่าอีสานลั่นทุ่งสิเตรียมอยู่นี่บ่ทันได้ปรุงเลยครับเพราะว่าคันปรุงแล้ว มันสิคายเครื่องนะครับเนาะสิไปปรุงอยู่ร้านนะครับเนาะนี่แค่เตรียมเลยครับนี่เตรียมนะครับเนาะ คนไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยๆนะครับเนาะนี่เป็นไอ้ลาบปลาดุกนะครับเนาะลาบปลาดุกแบบคล้ายๆกับว่า เอาเนื้อสดเพิ่นสับละเอียดแล้วเอาเนื้อสดเพิ่นมาลวกนะครับเนาะแต่ว่าลวกให้สุกนะครับเด้อบ่แม่นลวกแล้วเอาขึ้นเลยนะครับเนาะนี่ครับนี่เนื้อข่าก็สิอยู่ในนี่นะครับเนาะเนื้อข่าก็สิอยู่ในนี่นะครับเนาะ นี่ครับนี่คือเนื้อปลาดุกนะครับนี่มื้อนี้ใส่2โลครับผม สับแล้วแล้วก็ครับเลยเอามาไอ้นี่บ่อยากให้เห็นยามสับเนาะครับเนาะเพราะว่ามันละเอียดอ่อนครับมันด้นเนาะครับเนาะก็นั่งสับเนาะครับเนาะสับละเอียดเนาะครับเนาะนี่ เรื่องสับนี่พี่ๆน้องๆหรือว่าคุณพ่อบ้านแม่บ้านก็อาจสิฮู้นะครับเนาะอาจสิฮู้แล้วบ่ต้องบอกกันนะครับเนาะก็มาแนะนำเครื่องปรุงนะครับเนาะนี่คือเครื่องปรุงแล้วก็วิธีทำเด้อครับเด้อวิธีทำ เว้าหลายก็เมื่อยนะครับเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อสูตรนี่ของอีสานลั่นทุ่งนะครับเนาะว่าสิออกมาเป็นจังไดเนาะครับเนาะเพราะว่าอีสานลั่นทุ่งขายนี่ครับขายเบิดเร็วครับเป็นเมนูเด็ดประจำร้านเลยครับบ่ว่าคนไทยคนจีนเนาะครับเนาะ คนฝรั่งก็มากินร้านอีสานลั่นทุ่งเพราะว่าลาบปลาดุกของอีสานลั่นทุ่งนี่ แบบว่า เพิ่นว่าแซ่บเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับเนาะเพราะว่าอยู่ร้านเวลาเพิ่นมาซื้อนะครับเนาะสิถามเพิ่นให้เบิ่งนะครับว่าแม่นคืออีสานลั่นทุ่งบ่แบบว่าบ่แม่นการเตรียมการหยังเนาะครับเนาะคือขายก็ว่าเพิ่นมาซื้อนะครับเนาะเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังนะครับเนาะอ้าวคลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะครับเนาะ เครื่องปรุงก็มีแบบนี้นะครับเนาะเดี๋ยวค่อยเบิ่งนะครับเนาะ ค่อยเบิ่งอีกนะครับเนาะว่าเฮ็ดแบบใดนะครับเนาะเวลาปรุงนะครับเนาะอันนี้เป็นขั้นตอนนะครับเนาะการที่ว่าเตรียมนะครับเนาะเตรียมเพื่อสิลาบนะครับเนาะเอาคลิปนี้เอาส่ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ จากอีสานลั่นทุ่งครับผม